วันนี้เราก็อยู่กับ ช่อง OnlyFarms อีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะมาเสริม เทคนิคที่สำคัญมากๆนะครับ ของฮายาโตะเนี่ย <coughs> นั่นก็คือการ Cancel Animation skill นะครับ skill ที่ เราจะ Cancel กันได้ก็มันจะมีอยู่2 skill ก็คือ skill นี้ กับ skill นี้นะครับ วันนี้ผมก็ เพิ่งได้กลับมาจากค่ายทหารด้วยก็ได้ลองมาเล่นเวอร์ชัน PC ดูนะครับโอ้โห จัดว่า แหมภาพลื่นแล้วก็ ตอนนี้ก็เรื่องปุ่มก็ยังไม่ค่อยถนัดนะ เดี๋ยวเข้าเรื่องก่อน การ Cancel Animation Cancel ยังไง เวลาเรา จะใช้ skill ใด skill หนึ่งเนี่ยทุกครั้งที่เรา กด skill เข้าไปเนี่ย เราจะต้องตัด skill นั้นด้วยการใช้ Instant Slice นะครับ ก็คือ skill V4 อย่างเช่น ผมจะกด skill V1 แล้วก็ ตัดออกนะ V1 Instant Slice ปึ๊บ เห็นไหมฮะ นี่ skill Summer Rain Summer Rain Instant Slice ปึ๊บ เห็นไหมฮะ นี่ มันจะเหมือนกับใน Maple PC เลยนะครับ ตอนนั้นผมลองใช้มั้งตอนที่มาใหม่ๆ ไม่รู้ทำไมมันกดไม่ติดนะ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็เพิ่งมารู้ทริคนี้จากช่องหนึ่งอะ ผมไปดูมา ผมก็เลยเอามา เสนอให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะทำให้ คือ มันทำให้ มัน ใช้ skill จบ skill ได้เร็วขึ้นนะครับ ในการที่ Cancel Animation ได้เนี่ย มันน่าเล่นขึ้นเยอะเลย คือจากปกติเนี่ยผมว่าผมชอบอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผม ชอบไปใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง combo ตีบอสสักชุดหนึ่งอะ นี่ครับ DPS พุ่ง เยอะมากเลยนะ ครับก็ประมาณนี้นะ ก็ใครที่เล่นอยู่หรือ เป็นมือใหม่หรือ อยากจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นตัวหลักได้ไหมเนี่ยก็พิจารณาดูนะครับ คือส่วนตัวผมว่าปกติผมก็ชอบอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมโหติดเลย นี่ปุ๊บ ฟับโอ้โหเนี่ย แล้วก็ต่อ skill อื่นได้เลย ครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ